อ่ะสวัสดีครับ ก็มาต่อนะครับนะ อ่า คณิตศาสตร์นะครับ หรือความรู้ทั่วไปนั่นเองนะครับ ที่ออกข้อสอบบ่อยนะครับ จุดที่สองนะครับนะ ก็มาดูนะครับ ข้อแรกนะครับ นะก็บอกรถไฟขบวนหนึ่งยาว สี่สิบห้า เมตร นะครับ ขบวนหนึ่งเนาะ นี่ขบวนหนึ่งยาว สี่สิบห้า เมตร วิ่งเล่นผ่านสถานีความยาว ห้าสิบ เมตร ภายใน หนึ่ง นาที คำว่า หนึ่ง นาทีเนี่ย หนึ่ง นาทีเนี่ย ก็คือ หนึ่ง นาที แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีครับ หนึ่ง ชั่วโมง มี หกสิบ นาที นะครับ นะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที เพราะฉะนั้น รถไฟวิ่งผ่านสถานีเนี่ย ต้องหาระยะทางก่อนนะครับ สูตรนะครับ มันก็จะมีสูตรของของอาจารย์เนาะ สูตรก็คือ อ่า ความยาวรถไฟ บวกความยาวสถานี นะครับ ความยาวรถไฟคือ สี่สิบห้า เมตร ความยาวสถานีคือ สี่ ห้าสิบ เมตร เป็น เก้าสิบ เมตร ทันไหม โจทย์ข้อนี้ไม่ใช่ฟิสิกส์นะ บางคนมองเป็นฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ บางท่านเฉลยเป็นฟิสิกส์เนาะ มันไม่ใช่ฟิสิกส์นะครับ ก็คือ เก้าสิบห้า เมตรเนี่ย วิ่งใน หนึ่ง นาที ถูกไหม ถูกไหม เราก็เทียบเลยครับว่า หนึ่ง นาทีเนี่ย หนึ่ง นาที วิ่งได้ เก้าสิบห้า เมตร ถ้า หกสิบ นาที หกสิบ นาทีมาจากไหน มาจาก หนึ่ง ชั่วโมงนี่ไง จะวิ่งได้ เท่าไหร่ ก็ขวาหารซ้ายคูณถาม ขวามือครูคือ เก้าสิบห้า ซ้ายมือครูคือ หนึ่ง ทันไหม ซ้ายมือครูคือ หนึ่ง ก็คือ เก้าสิบห้า หาร หนึ่ง คูณกับ หกสิบ ทันนะครับ ทันเนาะ คุณก็เอา เก้าสิบห้า คูณ หก ศูนย์นี่ห้อยไว้ เออ หกห้าสามศูนย์ ใส่ศูนย์ทดสาม เก้าห้าสี่ห้า เก้าหกห้าสี่ ห้าสี่ บวกสาม เป็น ห้าสิบเจ็ด ก็ได้ ห้าพันเจ็ดร้อย เมตร ห้าพันเจ็ดร้อย เมตร ทำไมเป็นเมตรล่ะ นี่ไง เมตรอยู่ แต่เขาถามเป็นระยะทางหน่วยเป็นกิโล ถูกไหม ก็เอาพันมาหาร เพราะ หนึ่ง กิโลเมตร เท่ากับ หนึ่งพัน เมตร ถูกไหมก็ได้ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ตอบ ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ตอบสาม นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับนะมันไม่ใช่ฟิสิกส์นะจะบอกไว้เลยมันไม่ใช่ฟิสิกส์นะ บางท่านไปใช้สูตร อ่าระยะทางคูณความเร็ว ระยะทางเท่ากับความเร็ว คูณเวลา นะครับแล้วบางท่านก็จะหา จะหาระยะทางออกมาคุณต้องไปหาความเร็วไปคูณเวลามันผิดนะมันผิดนะข้อนี้ไม่ใช่ฟิสิกส์นะบอกแล้วนะบางท่านไปใช้สูตรเท่ากับ เอส วี ที เลยมันสอนเป็นฟิสิกส์เลยนี่ผิดนะครับนะอันนี้ไม่ใช่ฟิสิกส์นะครับ นะครับนะโอเคครับสวัสดีครับ